มีเพียงหาดทรายสายลมแสงแดดและสองเรา ลมที่แผ่วเบา เพียงสายลมสองเรา นกน้อย ล่องลอยไป จะไปทันใด จะเป็นเธอใกล้ๆหากว่าเธอรีบไปให้เธอได้กำลังใจ จะไปทันใดเป็นเธอใกล้ๆจะหากเธอรีบไปให้เธอสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้คน กับชีวิตวกวน จะมีผู้คนคนเป็นมิตรแท้ ขอเพียงส่งเสียงมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหา ไปทันใด เธอใกล้ๆเธอรีบไป ไม่ต้องไปไหนหรอก เพราะซันอยู่ตรงนี้ ซันดิ้งตรงนี้ อยู่ตรงไหนก็เหมือนกัน แค่รู้เป็นห่วงกันก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปไหนหรอกนะ เพราะจอเจเน็ตเนี่ยเห็นซันอยู่แล้ว นะ